สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เราอยู่กันอยู่บริเวณในส่วนของชั้นใต้ดินนะคะ ของศูนย์การค้า JJMall จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเลือกชมสินค้านะคะ เกี่ยวกับชุดฟอร์มของพนักงานนะคะ แต่ว่าเป็นชุดฟอร์มเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราต้องเข้าไปดูนะคะ ด้านในกันค่ะ ก็คือร้านนี้นะคะที่เราจะเข้าไปดูด้านในนะคะ เราเข้าไปสอบถามพี่เขานะคะที่อยู่ด้านในกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่คะช่วยแนะนำสินค้าหน่อยที่ร้านมีชุดยูนิฟอร์มนะคะ อะไรขายบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ จะมีชุดผ้าโซลอนตัวนี้จ้ะ ผ้าโซลอน
ตัวไหนเอ่ยผ้าโซลอน
เอ่อผ้าโซลอนแบบนี้นะคะ แบบนี้จ้ะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะคือผ้าโซลอน
ใช่ค่ะผ้าโซลอนค่ะ ตัวนี้ก็ผ้าโซลอนจ้ะ
เออ
ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อโซลอนเหมือนกันค่ะ
มีทั้งแบบว่ากางเกง
มีหลายแบบ
กางเกงกับ
กางเกงก็จะมีแบบขาตรงแล้วก็แบบป้ายก็มีอะค่ะ แบบป้ายก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
อืม อันนี้นะคะ
กางเกงก็จะมีแบบตรงแล้วก็แบบป้ายแบบนี้ก็มีอะค่ะ
อ๋ออันนี้คือกางเกงแบบป้าย
อ่ากางเกงกระโปรงป้ายจ้ะ
ส่วนมากเขาเอาไปใช้อะไรกันนะคะถ้าเป็นชุดแบบนี้
เอาไปใช้ในร้านร้านนวดร้านสปา แล้วก็โรงแรมรีสอร์ท
อ๋อ อ๋อ
ร้านอาหารได้หมดค่ะ
ก็คือชุดที่ เราพาผู้ชมมาชมวันนี้ก็คือเป็นในส่วนของชุดยูนิฟอร์มพวกร้านสปาโรงแรมรีสอร์ทหรือก็เป็นพวกร้านอาหารไทยๆเธอเนาะ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้แล้วนอกจากชุดนี้แล้วมีอันไหนบ้างคะ
เนี่ยมีสีให้เลือกเยอะเลยค่ะ มีสีให้เลือกเยอะแบบนี้เลยค่ะ มีหลายแบบอยู่แบบนี้
ก็คือผ้าเดียวกันใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้เป็นผ้าโซลอน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสื้อยืด เสื้อยืด
อืม
เสื้อยืดมันจะมีแถบเฉียงแถบตรงค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อแขนตุ๊กตา
อืม
อ่าชุดโซล
อันนี้เป็นแบบเสื้อแขนตุ๊กตานะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ก็คืออย่างนี้เขาขายเป็นชุดหรือว่าเป็นแยกเสื้อคะพี่
เป็นชุดก็ได้แยกก็ได้
อืม
อ่ะสมมุติว่าตัวนี้นะคะ
เป็นเซตเดียวกันเลยเนาะ
อ่าเป็นเซตก็ได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้ทั้งชุดนะคะ
ทั้งชุดค่ะ ทั้งชุด
อันนี้ของเราขายแบบเดี่ยวแล้วก็เป็นแบบชุดด้วยอืม
อ่าใช่ค่ะทั้งทั้ง
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบเดี่ยวกับแบบชุดราคาก็ต้องแตกต่างกันสิเนาะ
อ่าแตกต่างกันค่ะ ถ้าเป็นชุดนี่เราที่หน้าร้านเราก็จะส่งอยู่ชุดละห้าร้อย
อืม อืมผ้าของเราเนี่ยชุดอ่าสปาชุดอะไรทั้งหมดในร้านของเราส่วนมากมีทำมาจากผ้าอะไรบ้างอะคะ
เป็นเอ่อเสื้อยืดจะเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ cotton
ก็คือตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ สีไม่ตกค่ะ
อันนี้มีหลายสีนะคะ
มีหลายสีทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าสีอะค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ ตัวนี้จะมียี่สิบกว่าสี
จริงๆแล้วมันเป็นสีเขียวนะ ทำไมดูในกล้องเราเป็นสีชมพู
อ่า
มัน <laughs> เป็นสีฟ้าเลยเนี่ย <laughs> เออ
แต่ว่าในในกล้องสีกับตัวสดมันจะแตกต่างกัน
ใช่มีหลายสีค่ะ
อ่า มันจะเพี้ยน
อันนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ
อ่า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะสีไม่ตก
แบบ แบบอันนี้คือสีไม่ตกด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าเสื้อยืดแบบนี้เป็นผ้าคอตตอนแบบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณตัวละเท่าไหร่คะ
อืม ตัวนี้เหรอราคาส่งทั่วไปก็ร้อยห้าสิบบาท
อืม
ค่ะ
ร้อยห้าสิบจริงๆแล้วที่ร้านขายราคาปลีกไหมคะ
อ่า ราคาปลีกก็ขายจ้ะ
ทั้งปลีกทั้งส่งอะเนาะต้องกี่ตัวขึ้นไปอะคะ
อ่าทั้งปลีก ก็จะหกตัวขึ้นไปก็ได้ราคาส่งแล้วจ้ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นแขนตุ๊กตา
อืม
เราใส่แมทได้ เราจะไปแมทกับกางเกงอะไรก็ได้จ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ
อ่า สีม่วง สีแดง
แล้วก็สีแดงนะคะ โอ้ยสินค้าค่อนข้างงานจะละเอียดเนาะ อันนี้ของพี่รับจากโรงงานมาหรือว่าพี่ตัด
อันนี้จะผลิตเองจ้ะ ทำเองจ้า
อ๋อ พี่ผลิตเองด้วย
อ่า ใช่ค่ะ ทำเย็บ
โอ
เย็บตัดเอ้งจ้า
โอ้โห แสดงว่าร้านนี้ต้องราคาถูกแน่นอนเนาะ
<laughs> จ้ะ
แล้วก็มีของแบบผู้ชายก็มีนะคะ
มีจ้ะ ผู้ชายจะมีคอกลม แล้วก็ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายกระดุม ชุดนี้ชุดเป็นผ้าปาเต๊ะ
อืม อันนี้ของเราก็มีผ้าบาเต๊ะไข่ด้วย
อ่าใช่ค่ะ เป็นผ้าปาเต๊ะครึ่งหนึ่ง two-tone
อืม
อ่า two-tone นะคะ
สวยดีเนาะชุดนี้
ตัวนี้จะมีหกสี จะมีหกสี
อ๋ออันนี้ก็คือมีหกสีด้วย
ใช่ค่ะ
ชุดละเท่าไหร่คะแบบนี้
มีหก ห้าร้อย
ห้าร้อยอุ้ยถูกเหรอเนี่ย
จ้ะ อ่า ห้าร้อย
เออ
ราคาก็ต่อรองได้ ลูกค้ามา
ราคาต่อรองได้เนาะ
จ้ะ อันนี้ก็
แล้วอันนี้เป็นผ้ามาทำจากอะไรคะ
อันนี้ชุดโซลอน โซลอน
อันนี้ก็โซลอนเหมือนกันแต่ดูเรียบๆเนาะ
โซลอนค่ะโซลอน ใช่ มันมีหลายแบบอาจารย์มี
อ๋อ
แล้วก็จะมี
เนี่ยค่ะ เป็นผ้าแบบ
ผ้าลื่นๆ
ให้ดู
จะออกลื่นๆ
จะออกลื่นๆนะคะ
ค่ะ
น่าจะแบบแห้งไวเลยล่ะเนี่ย
แห้งไวจ้ะ
อ๋อ อันนี้เป็นแบบทรงป้ายๆ อันนี้ก็มี
อ่า ตัวนี้เอ่อ
อ่า
ชุดนี้จะมีตอนนี้มีอยู่สองสี ลูกค้าสามารถตัด ตัดเป็นออเดอร์จ้าได้ค่ะ
อืม ก็คือทรงนี้เนาะ
ตัดเป็นออเดอร์ได้
มีแบบกางเกง เป็นทรงกางเกงนะคะ
อ่า เป็นทรงกางเกงจ้ะ เป็นทรงนี้เลย
อ๋อ ก็คือทรงนี้ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งที่ที่ร้านเขาตัดก็ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อ่าได้จ้ะ
แล้วด้านในค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันบ้างเนาะ
อ่าดูด้วย เข้าไปดูได้เลยจ้า เนี่ยกางเกง <laughs> เนี่ยมีสีให้เลือกเยอะหลายแบบ
โอ้โห
เราจะที่ร้านจะมีหลายแบบ แบบเฉียงก็มีอะค่ะ แบบเฉียง
อันนี้คือแบบเฉียงเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ แบบเฉียง
อืม ค่ะ แล้วก็มีสีอื่นก็มีเนาะแบบสีแบบจริงๆนี่มีแบบว่าสีแบบฉูดฉาดแบบว่าอันนี้ก็มีนะแบบว่าสวยๆเลยอะสีแดงอย่างนี้
มี อ่าใช่ ค่ะ
มีแถบมีแถบลายตรงก็มีโอ้โหสีแดงสวย
อ่าลายตรงอ่า สีแดงสด อันนี้สีแดงสด
อืมหนูชอบอะไรสีสดๆค่ะ
นี่ค่ะ สีแดงสด
อ่ะมองดูไว้นะคะสำหรับร้านนวดแผนไทย ร้านสปา แล้วก็ร้านอาหารไทยนะคะถ้าสมมุติว่าอยากจะได้สินค้าแบบนี้นะมาดูกันได้เลยนะ
ค่ะ
ที่ร้านฟ้าใสไทยแลนด์เนาะอยู่ชั้นใต้ดิน
ฟ้าอ่าฟ้าใสไทยแลนด์
เดี๋ยวต้องคอยบอกชื่อแล้วก็ชื่อร้านอยู่บริเวณไหนบอกเป็นพักๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านผู้ชมที่เขาเข้ามารับชมก็อาจจะไม่ทราบว่าอยู่บริเวณไหนเนาะ
อ่า
แล้วฝั่งนี้ก็มีในส่วนของ
มีมีจ้ะ กางเกงสั้นก็มีจ้ะ
อันนี้เป็นกางเกงหรือกระโปรงคะพี่
เป็นกางเกงกระโปรงป้ายจ้ะ
ใช่
ตัวนี้เราสามารถเอามาแมทตัวนี้ก็ได้ แมทกับเสื้อยืดได้หมดเลยจ้ะ
อืมก็คือแมทกับตัวนี้เออ
อ่า
ก็เข้าท่าดีนะพี่
เนี่ยแมทได้หมดอะค่ะ
เออ สวยสวยสวย
อ่า แมท
อ่ะเดี๋ยวให้ดูมันแบบเป็นชุดนะคะ แมทกันดีด้วย อืม ราคาก็ไม่แพงนะคะที่ร้านนี้นะคะ
ค่ะ
มาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ เป็นแบบกางเกง กางเกงแบบขาสั้นเป็นแบบทรงป้ายเนาะ
ค่ะ ป้ายหน้าค่ะ
อันนี้ก็มีแบบ
กางเกงกระโปรงป้ายหน้า
อืม
มีหลายสีค่ะ เรามีสต็อกค่ะ มีของพร้อมส่งนะคะ
โอ้โห เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าสต็อกของเขานะคะ ดูซะก่อนนะคะ เป็นไงคะสต็อก โอ้ เยอะไหมคะ
อะไรเนี่ย
แบบเยอะมากค่ะ แล้วไม่ใช่ของเขามีแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะ จริงๆของเขามีอีก
สี่
สี่ร้าน อีกสี่ร้านเนาะ โอ้โห เยอะมาก แล้วก็มีทรงแบบแขนด้านบนนู้นด้วยใช่ไหมพี่
อ่าแขนอ่าใช่ค่ะ แขนสามแขนห้าส่วนจ้ะ
แขนห้าส่วน อันนี้เขาเอาไปใช้ไปในในส่วนของงานโรงแรมหรือเปล่าคะแบบนี้
ค่ะ อ่าใช่โรงแรมรีสอร์ทอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ว่าทรงสองทรงแบบนี้มันเหมาะกับงานโรงแรมเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นร้านสปาก็โอเคก็ใช้ได้เหมือนกันนะอืม
ค่ะ ค่ะ รองเท้าก็มีนะคะ รองเท้าเดินในในสปาแล้วก็ผ้าคาดเตียงอะไรอย่างนี้มีหมดเลย
เนี่ยค่ะให้ดูนะคะว่าเขามีหลากหลายแบบ หลากหลายสีให้คุณได้เลือกกันเลยนะคะ ที่ร้านนี้ค่ะ อ่า ร้านฟ้าใสนะคะ ไทยแลนด์นะคะ จำหน่ายชุดยูนิฟอร์มนะคะ ในส่วนของพนักงานสปาโรงแรมรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหารนะคะ สนใจสินค้าแบบนี้แวะกันมาดูได้เลยที่ร้านค่ะ อ่า โซนฝั่งนี้บ้างนะคะ ชุดเขามีแบบว่าเยอะเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันทรงกลางนี่เขาเรียกว่าทรงอะไรอะคะ
กางเกงหน้านาง
นางใช่ไหม
อ่ากางเกงหน้านางจ้าเดี๋ยวนี้จะอัดจีบข้างหน้านะคะ
กางเกงหน้านางอ๋อ
อัดจีบข้างหน้า
โอ้โห ดูเหมือนผ้าสิ้นเลยนะดูไกล
หน้านาง อันนี้เป็นแบบเฉียงค่ะ ดีไซน์มีจะ
ๆอ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบ
ดีไซน์เขาจะมีหลายแบบ
ดูแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะโชว์ลวดลายแล้วตรงกลางเนาะ
อ่าใช่
อันนี้ก็แบบแนวเฉียงๆดูเก๋ๆนะคะ
อ่า
สวยๆ มีทั้งแบบว่าสำหรับเสื้อก็มีทั้งแบบเสื้อยืดด้วยเนาะ
อ่า เสื้อยืด เสื้อยืด เข้าชุดได้หมด เอามาแมทกันนะคะ
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งกันดีกว่า
ของมันเยอะ สต็อกเยอะ
โอ้โห ถัดมาก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านเขามีหลายร้านมากๆเลยนะคะ ร้านฟ้าใสไทยแลนด์นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของชุดอะไรคะพี่แบบนี้
อันนี้ชุดไว้สำหรับเปลี่ยนให้ลูกค้าเวลามานวดที่ร้าน
อ๋อก็ต้องมีชุดเปลี่ยนร้านนวดอีก
มีมีชุดเปลี่ยนอะค่ะ มีทั้งคอเจาะคอกระดุม
อืม อ่ะ ลองดูซิ
อันนี้จะเป็นคอเจาะนะคะ
คอเจาะ
อ่าเขาเรียกคอเจาะคอสวมได้เลย อันนี้คอกระดุมก็จะมีกระดุมข้างหน้า
ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ เป็นกระดุมด้านหน้า
ค่ะ
มีหลายสีนะคะเนี่ย
มีหลายสีค่ะ มีให้สีให้เลือก
อันนี้ทำจากผ้าอะไรคะ
อันนี้ผ้าคัตตอนจ้ะ
อ๋อ ก็เป็นผ้าคัตตอนดูไกลๆเหมือนผ้าฝ้ายเลยเนาะ
อ่าผ้าคัตตอนโทเลอะไรพวกนี้จ้ะไม่ใช่ผ้าฝ้ายจ้ะ
อืม มีหลายสีนะคะ แล้วก็
มีหลายสี
รวมไปถึงกางเกงด้วยเนาะ มีกางเกงแบบกางเกง
อ่ากางเกงจะเป็นยางยืด จะมีแบบยางยืด หัวยางยืดจ้ะ ใส่สบาย
อืมอันนี้คือ free size ใส่ได้ทุกคนนะคะ
อ่ามันจะมีทั้ง free size และไซส์ใหญ่จ้ะ
อ๋อ นี่นะคะ อันนี้เซตนี้นะจ๊ะ
ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ค่ะ
และอันนี้คอเป็นแบบคอ
อันนี้คอเจาะ
คอเจาะ
อันนี้จะอันนี้เหมาะกับผู้ชายผู้หญิงได้หมดเลย
อืม นี่นะคะ กางเกงเหมือนกางเกงขาก๊วยเลยนะคะพี่
อ่าใช่เป็นกางเกงทรงนี้จ้ะ
อ๋อ กางเกงทรงเดียวกัน
อ่าทรงเดียวกันจ้ะแต่ทีนี้หุ่นเขาสูงไง
อืม
<laughs> เขาก็เลยดู
ดูเหมือนกางเกงขาก๊วยเนาะ เออ นี่นะคะ ก็ยังมี อู้ มี
<laughs> สต็อก
ร้านพี่เขามี มีเยอะ <laughs> มีของสต็อกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
สต็อกก็มีเสื้อยืด เสื้อยืดมีอยู่ยี่สิบกว่าสี
อ่ะฝั่งนี้ค่ะลายเก๋ๆสีสวยสีสันแบบโอ้โหสดใสจริงๆ อันนี้ผ้าอะไรคะพี่
อันนี้โซลอนจ้ะซาโซลอน
โซลอนเหมือนกันเนาะ
จ้ะโซลอน
ให้ดูนะคะ อ่ะ บอกอีกรอบนึงนะคะสำหรับคุณลูกค้าค่ะที่กำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ
อ๋ออีเกตโทรหาเกตเลยไว้แพนโทรหาเกต
สนใจสินค้านะคะ อ่า ชุดสวยๆแบบนี้นะคะ คนไหนที่กำลังจะเปิดร้านสปา หรือว่าร้านแผนไทย
มีผ้าปูด้วย
ร้านอาหารนี่เลยค่ะ ตอบโจทย์คุณได้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วสินค้าด้านบนนี้ล่ะคะพี่
อันนี้จะเป็นผ้าฝ้ายสำหรับผู้ชายจ้ะ อ่าเราสามารถสั่งทำตามออเดอร์ได้
อ๋อ อืม ถ้าเกิดคนไหนสนใจก็แวะมาได้นะคะ รับทำตามออเดอร์นะคะ อันนี้ทรงผู้ชายนะคะ อันนี้ผ้าฝ้ายค่ะ
อ่า บอก
อ่า สำหรับบริเวณนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของผ้าป
ผ้าปูที่นอนรัดมุมมันจ้ะรัดมุม
ู เป็นลายแบบไทยๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าลายไทยจะเป็นลายพื้นเป็นเป็นสีพื้นแต่ว่าคาดลายผ้าไทยจ้ะ
อ๋อให้ดูแบบนี้ อืม นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
ค่ะ อ่าเตียงมาตรฐานทั่วไปสามฟุตครึ่งค่ะ
อืม
มีทั้งเอ่อเตียงเตียงออยแล้วก็เตียงน้ำมันมีเจาะรูหน้า
อ๋อ มีหมดเลยเนาะ
อ่ามีหมดเลยค่ะ
อุ้ยมีหลายแบบหลายเลือก หลายแบบว่าให้เลือกแบบจุใจเลยอะ สำหรับโซนด้านนี้บ้างค่ะ อันนี้คือผ้าอะไรคะ
อันนี้เป็นผ้าสำหรับไว้ปูเตียงอะค่ะปูเตียงนะคะมันจะมีลายสองเชิงนะคะ
มีลายไหนบ้างคะพี่
อันนี้เดี๋ยว อ่าอันนี้ลายสองเชิงมันมีหลายสีนะคะประมาณห้าหกสีต่อต่อสีจ้ะ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าลายสองเชิงเหรอ
อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวกางให้ดูนะคะคือเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่จ้ะ ตัวนี้ถ้าเราทำเป็นเตียงนวดจะสวย
โอ
เนี่ยค่ะ เนี่ยลายสอง้เชิงตัวเนี้ยค่ะ
ยาวอยู่แล้วก็โอ้โห
อันนี้สองเมตรกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตร
กว้างเหมือนกันนะสอง
อ่านี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ให้ดูแบบเต็มๆนะคะ
ใช่ค่ะมีหลายสีนะคะตัวนี้มีหลายสีนะคะ
เออ พอเรากางออกมาดูก็เห็นว่าลวดลายมันสวยดีเนาะ
อ่ามีหลายสีจ้ะ
พอพับอยู่มันดูไม่เห็นว่ามันมีอะไรเลยอะ
<laughs>
อันนี้ให้ดูลายใกล้ๆนะคะ อ๋อ ลายสองเชิง
อ่าเป็นสองเชิงเหมาะสำหรับปูเตียงค่ะ
อืม อืม เราสรุปสินค้าอะไรที่ของพี่ขายดีสุดคะเนี่ย
เป็นชุดโซลอน
ก็จะเป็นชุดโซลอน
อ่าโซลอนแล้วก็เสื้อยืดเสื้อยืด
ก็ อืมก็สรุปแล้วคือรวมๆแล้วสินค้าของพี่ขายดีแทบจะ
อ่าแทบทุกอ่าทุกแบบเลยจ้ะ
ทุกตัว แล้วสำหรับใครที่เห็นสินค้าแล้วนะคะ ในวันนี้อยากจะติดต่อกับพี่สามารถติดต่อพี่ได้ทางช่องทางไหนบ้างอะคะ
เอ่อมีเว็บไซต์เว็บไซต์ก็ฟ้าใสไทยแลนด์แล้วก็มีไลน์เฟซแล้วก็เพจค่ะ
ค่ะ แล้วก็หรือใครจะโทรมาก็ได้เนาะพูดถึงเนาะ
อ่าโทรมาสอบถามได้
อ
อืมื
มค่ะก็สรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ ฟ้าใสไทยแลนด์นะคะอยู่ที่นะคะ
ร้าน อ่าร้านฟ้าใสไทย
ศูนย์การค้า JJMall นะคะ ชั้นใต้ดินนะคะ ห้อง จี หนึ่งสามสี่ นะคะ ก็คนไหนที่ชื่นชอบนะคะ สินค้าเป็นชุดสปา ชุดโรงแรม รีสอร์ทชุดนวดที่ร้านนี้นะคะเขามีหลากหลายหลายแบบให้คุณเลือกเลยนะคะ ก็สามารถแวะมาซื้อได้ที่ร้านได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาติดต่อ หรือติดต่อผ่านช่องทางตามที่พี่เขาบอกเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ในนี้นะคะ ก็สามารถแวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ ที่ร้านนี้เลยค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับท่านไหนที่เดินทางมาซื้อสินค้าที่ JJMall นะคะ ครบ แปดร้อย บาทขึ้นไปนะคะ จอดรถฟรี สาม ชั่วโมงค่ะ เพียงนำใบเสร็จที่ท่านซื้อสินค้าใน JJMall นะคะ พร้อมกับบัตรจอดรถยนต์ค่ะ มายื่นที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งนะคะ จอดรถฟรี สาม ชั่วโมงเลยนะคะ หรืออยากจะร่วมสนุกนะคะลุ้นรับของสมนาคุณฟรีก็ง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะคะ รับทันทีสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะ แวะมาเลือกซื้อสินค้ากันได้ที่ JJMall นะคะ JJMall เปิดทุกวันถูกทุกวันค่ะ